สวัสดีค่ะ เราไม่ได้ทำคลิปมานานมากเลย ลืมกันไปหรือยัง <laughs> เราอะเพิ่งจัดห้องเสร็จนะคะ อันนี้คือจัดแล้วนะ <laughs> ปีใหม่ไง ปีละครั้ง เขาควรจัดห้องปีละครั้งหรือเปล่า ไม่รู้เหมือนกัน พอเก็บไปเก็บมา เราก็ได้เจออะไรบางอย่างที่อยู่ใต้ sofa bed ของเรา มันทำให้เราแบบ เฮ้ย มันคือ autograph book นะคะ เราเอาไปล่าลายเซ็นตอนไปเที่ยวดิสนีย์แลนด์อะเปิดดูเราก็ oh my god เยอะมากเลย มี 2 เล่มแหนแล้วแบบเป็นพวกของที่เราได้จากตอนไปเที่ยวดิสนีย์เวิลด์กับดิสนีย์แลนด์ตอนที่อยู่อเมริกาเมื่อ 2 ปีที่แล้ว แล้วเราก็เจอสิ่งนี้ มันคือรูปที่เราไปเจอตัวละครมาค่ะ ตั้งแต่ตอนที่เราไปดิสนีย์แลนด์ครั้งแรกที่ญี่ปุ่นน่ะ น่าจะเป็นแผนของเราเองที่ว่าอยากจะปริ้นรูปออกมาเพื่อที่จะตกแต่งห้อง แต่ว่าสุดท้ายก็ <laughs> พับไปเพราะว่า ลืม หรือไม่ก็ขี้เกียจหรือสักอย่างเนี่ยแหละ แต่เป็นว่าเราก็มาเจอ ก็เลยอยากจะมาทำ challenge สุ่มรูปขึ้นมาหนึ่งรูปเนาะแล้วก็เราจะเล่าให้ฟังว่าตอนนั้นเราเป็นยังไงบ้างตอนเจอตัวละครประสบการณ์เอามาแบบรำลึกความหลัง ได้แรงบันดาลใจมาจากเพื่อนเราคนหนึ่งด้วยค่ะ คุณแพรขอบคุณคุณแพรมากๆเลยนะคะ <laughs> เรามาเริ่มกันดีกว่า เฮ้ยตื่นเต้นอ่ะ มันแบบว่าเราจะขอบ่นนิดนึงเราน่ะอยู่ปี 4 ใช่ไหมคะ แล้วเราอ่ะก็ตั้งใจอยากจะไปwork and travel กับ Disney ที่ Disney World ก็คือวางแผนไว้แล้วตั้งแต่แบบ คือเรารู้จักโปรแกรมเนี้ยตั้งแต่เราอยู่ม.ต้นอะแล้วเราก็โอเคตั้งปณิธานไว้ว่าเราอ่ะจะไปตอนปี 4 คือตอนแบบว่าเรียนจบอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าจะได้อยู่นานๆ ก็ตั้งใจจะไปกับเพื่อนสนิทเรา จะได้ไปถ่ายรูปด้วยกันใส่แบบหูหูมิกกี้เรียนจบด้วยกันพังเพราะโควิด เราเสียใจมาก คือตอนนี้เรายังอยู่ใน stage แบบว่า denial state อยู่ ยังแบบหลอกตัวเองนิดนึงอะว่ายังมีหวัง แต่คือจริงๆ แล้วดูทรงก็คือน่าจะอดแล้ว อ่ะ เรียบร้อย นี่เราไม่รู้นะว่าในนี้เป็นรูปตอนไหนบ้าง มาเริ่มที่รูปแรกกันเลย คนไหนก่อน <gasps> Oh my god ผมก็เป็นแบบว่า Ariel lover จริงๆ อันเนี้ยเป็นตอนที่ไป Disney World ค่ะ เราก็ต่อคิวนานมาก น่าจะประมาณเกือบๆชั่วโมง พอเข้าไปถึงก็คือติ่งแตกมาก คือเราอุ้มตุ๊กตา Ariel ไปด้วย ไม่รู้ทุกคนเห็นไหม แล้วเราก็แบบบอกเขาว่าแบบเราดีใจมากเลยที่เราได้เจอเขาอีกครั้ง เพราะว่าเขาเป็นแบบ my favorite Disney princess my favorite Disney character even เราพูดกับเขาไปว่าแบบ all of my things Gamabobs are about you ก็คือแบบทุกอย่างที่แบบเป็น things Gamabobs มาจากเนื้อเพลงของ Ariel อะเกี่ยวกับคุณหมดเลยนะ ก็คือเรามีของของคุณเยอะมาก แล้วแบบ Ariel ก็แบบดีใจมากแบบจริงเหรอ ดีใจจังเลยไว้แบบว่าลงไปแบบเยี่ยมปราสาทของเขาด้วยกัน โอ้ยแล้วแบบ <gasps> คือฉันอยากเป็นนางเงือก แล้วถ้ามีนางเงือกมาพูดกับฉันอย่างนี้ ฉันก็แบบไปค่ะ แอเรียลก็ให้กอด แล้วเขาก็แบบว่ายน้ำมาไกลมาไทยแลนด์หรอโอ้แบบท่าทางจะแบบเหนื่อยนะ แล้วก็แบบไม่เป็นไรเราแบบเป็น mermaid ที่แบบแข็งแรง <laughs> อันนี้เป็นการเจอแอเรียลครั้งที่ 2 ในชีวิตเรา ก็ยังตื่นเต้นเหมือนเดิมเพราะว่านางน่ารักมากรูปที่ 2 รูปที่ 2 มูหลานเป็นคิวแรก ๆ เลย เข้าไปก็แบบขอกอดก่อนเลยอย่างแรก ถ้าตัวละครที่เจอวันแรกๆอ่ะ เราจะแบบยังไม่ค่อยเซียน ยังแบบเขินๆนิดนึงแบบถามอะไรดี แต่แบบพอเริ่มวันที่ 4 ก็คือมาลุย แล้วก็ถามเขาว่าแบบเพื่อนไปไหนแบบพวกเฉียนโปอะไรเงี้ยไปไหนเขาบอกว่าเนี่ยไปแอบกินข้าวอยู่นั่นนู่นนี่ ปกติชอบกินอะไร เราก็ตอบว่าชอบมันมาจากเพลง A Girl Worth Fighting For ทุกคนที่แบบว่ามันจะมีท่อนที่เฉียนโปร้องว่าชอบกินหมูไก่เนื้อปะหมูไก่เนื้อเออนั่นแหละมูหลานก็แบบอย่างเงี้ยมันเหมือนในเพลงอะแบบมันน่ารักมาก character เขาทำการบ้านมาดีจริงๆอะแบบรู้ทุกเม็ดจำได้หมดชอบเขาสวยมากด้วยคนเนี้ยสวยมากๆคนต่อมาอุ้ยกลับหัว อันนี้คือเราตอนยังเด็กอยู่เลยตอนนั้น อันนี้คือ Fairy Godmother นะคะ เราเจอที่โตเกียวดิสนีย์แลนด์เห็นความแบบว่าหลอนของหน้ากากไหม ตอนนี้น่าจะไม่เป็นอย่างนี้แล้วมั้ง คืออันนี้นานมากใช่ป่ะ6 ปีที่แล้วได้ แล้วแบบคือเราเจอนางฟ้าแม่ทูนหัวอีกทีอะตอนไปเที่ยวที่ดิสนีย์แลนด์ค่ะ แล้วเขาก็เป็นคนจริงๆอะก็คือคนที่เราเคยลงทวิตไปว่าแบบว่าเขาคือคนที่เคยทำเป็นสโนไวท์มาก่อน แต่ว่าคนนี้คือเขาใส่หน้ากากซึ่งหน้ากากหลอนมาก ตอนที่เราเจอเราก็ดีใจนะ แบบว่าเอ้ย Fairy Godmother เขาจะไม่พูดกับเราไงเพราะว่าใส่หน้ากากตัวละครที่เป็น fur character หรือว่าใส่หน้ากากอะค่ะ จะเป็นตัวละครที่ไม่พูดกับเราจำอะไรไม่ค่อยได้และนานมาก แต่เราใส่ชุดเอลซ่าด้วยทุกคน มันคือเอลซ่านะไม่ใช่อันนาทุกคนเห็นไหม มันเป็นชุดแบบ Coronation Day อะมันเป็นชุดตอนที่เขาเอลซ่าขึ้นครองราชย์มันประยุกต์นิดนึงไม่ใช่แบบยาวๆ แบบที่เราเห็นในหนังอะค่ะ ก็เลยเข้า park ได้ แต่ก็ดีค่ะ น่ารักดีก็ให้เราหมุนตัวรอบหนึ่ง <laughs> คนนี้จำได้เลยให้เราหมุนตัวรอบหนึ่งแล้วก็ปิ้งใส่เราอะไรอย่างงี้ สนุกสนุกสนุก BB-8 เราเจอน้องหลังจากที่เราเจอไคโลเรนไปแล้วจาก Star Wars เป็นเสียงหุ่นยนต์อะแบบมิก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 มีพี่ cast member อะค่ะ ที่น่ารักมากคือเขาจะแบบว่าแปลภาษา BB-8 ให้เราแบบฟัง เช่นแบบใน BB-8 พูดว่าดีใจที่ได้เจออะไรประมาณนี้คือน่ารักมากเลยแล้วคือเสียงน้องก็แบบจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆอะเหมือนเขาแบบฟังภาษาของหุ่น droid ออกจริงๆอะเราก็ถามไปว่าแบบ BB-8 ต้องการแบบให้กอดไหมเขาก็แบบเออไม่รู้สิต้องลองเข้าไปถาม BB-8 ก่อนนะ แล้วก็แบบเขาก็ไปแบบสะกิดสะกิด BB-8 ว่าแบบโอเคไหม BB-8 ก็แบบ you're more than welcome อะไรอย่างเงี้ยแบบน่ารักมากๆ เราก็แบบกอดหน้าก็คือฟินมากตอนนั้น นี่มัน Jiminy Cricket จาก Pinocchio นะคะ เราจำได้ไหมแล้วจำได้ว่าตอนนั้นรีบมากๆ เพราะว่าแบบเขาก็คนต่อคิวเยอะ แต่ไม่คิดว่าจะเจอเพราะว่าเป็นตัวละครที่ Disney Long Lost Friend นิดนึงก็คือตัวละครที่แบบหายากไม่ได้เจอบ่อยอะไรอย่างเงี้ย ตัวละครแรก ๆ เลยในชีวิตที่เราได้ขอลายเซ็นแล้วก็ได้ถ่ายรูปด้วย ก็มากับ Pinocchio ด้วย เราก็ได้ถ่ายกับ Pinocchio เหมือนกัน เดี๋ยวลองดูว่าจะจับได้ไหมในคลิปนี้ ฮึ อ๋อทิงเกอร์เบลแล้วก่อนเข้าไปเจอเขาอะไม่ใช่ว่าเข้าไปง่ายๆด้วยนะคะทุกคนคือแบบต้องผ่านป่า fairy ต้องผ่านห้องต้องแบบทำให้ตัวเราเล็กลงให้มันเหมือนกับทิงเกอร์เบลอะไรประมาณนี้จะได้ไปเจอทิงเกอร์เบลได้จะแบบมีแบบเหมือน pixie dust คือมันไม่ได้โรยลงมาแต่ว่ามันจะเป็นแบบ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 อะไรอย่างเงี้ยในห้องว่ามันเป็นช่วงแบบป่าใกล้ปิดแล้วเราแบบแวะไปเจอเพราะว่าแบบคิดว่าคนมันไม่เยอะพอดีจำได้ว่าคิวแบบ20นาทีอะไรก็เออรอได้ก็แบบเข้าไปอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะตอนนั้นเรามัดจุกอย่างนี้แล้วแบบว่าทิ้งก็แบบเฮ้ยมีจุกเหมือนกันเลยแบบเป็นเพื่อน fairy เหมือนกันอะไรประมาณนี้เราก็แบบใช่เนี่ยก็ I ก็มัดตาม you นั่นแหละซึ่งไม่จริงตอนนั้นคือมัดพอร้อน <laughs> แต่ว่าก็บอกไปให้เขาดีใจแล้วเขาก็ถามว่าเห็นปีเตอร์ไหมอะไรอย่างเงี้ยเปิดประเด็นแล้วนะเห็นปีเตอร์ไหมแล้วแบบโอ๊ยไม่เห็นเลยพอขอกอดก็แบบกอดดุกดิกดุกดิกดุกดิกมากๆเราชอบมากเลยอะในเพลงของปีเตอร์แพนอะที่แบบว่าความรู้สึกตอนมีความสุขก็เหมือนกับตอนเราบินได้คนต่อมาค่ะ อาบู ได้อาบูน้องตัวใหญ่มากน้องตัวเท่าเราเลยเห็นปะ <laughs> อันนี้เจอที่ญี่ปุ่นอีกแล้วญี่ปุ่นอะเวลาเราเข้าไปใช่ไหมก็แบบว่าต้องไปยืนเป็นแบบญี่ปุ่นมุงนิดนึงแล้วก็แบบเรียกเขาแล้วก็แบบต้องอาศัยความด้านได้ไออดนิดนึงเรียกให้เขาสนใจอะไรอย่างเงี้ยแล้วสุดท้ายเขาก็เลือกเราค่ะสงสัยเขาเห็นชุดเรามาก็แบบว่าเอลซ่า <laughs> ไม่รู้เหมือนกันเขาก็เข้ามาแล้วก็เล่นด้วยเงี้ยมาจับผมจับนั่นนู่นนี่เกาหัวตัวเองก็คือตามสไตล์ลิงเลยอะคือน้องแบบว่าตัวแบบตัวใหญ่อะตัวเท่าเราเลยแต่ว่าก็น่ารักอยู่ดีว่าอาบูก็แบบไม่ได้เจอได้บ่อยอะไรอย่างเงี้ยแต่อาบูแบบโผล่มาที่ญี่ปุ่นบ่อยชอบน้องน่ารัก น่ารักไหมทุกคนคืออย่างที่บอกที่ญี่ปุ่นอ่ะเขาจะให้ไปมุงแต่คู่เนี้ยคู่เจ้าหญิงเจ้าชายอ่ะจะชอบแบบว่าเล่นกับเด็กๆมากกว่าอันเนี้ยเราถ่ายเอาไว้เพราะว่ารู้สึกว่ามันน่ารักแบบน้องเดินเข้าไปแล้วก็สองคนนี้ก็แบบเหมือนคุยด้วยอะไรอย่างเงี้ยเราว่าเขามีวิธีการคุยที่ดีมากๆเพราะว่ามันจะมีกำแพงของภาษาอยู่ใช่ไหมที่แบบว่าไม่ใช่ทุกคนจะเข้าใจภาษาญี่ปุ่นแล้วก็ไม่ใช่ทุกคนจะเข้าใจภาษาอังกฤษเนาะเพราะว่าแล้วก็โตมาคนละenvironment กันเขาก็แบบมีวิธีการแบบมีปฏิสัมพันธ์กับเด็กๆอะทำให้เด็กๆรู้สึกดีอะไรอย่างเงี้ยแบบทำท่าทางทำมือหรือว่าพูดช้าๆน่ารักค่ะชอบก็เลยถ่ายเอาไว้ อันนี้ Elastic Girl Helen Park นี้เราเจอที่ดิสนีย์แลนด์ที่แคลิฟอร์เนีย California Adventure park โปรดของเราเองทุกคน ถ้าใครมีโอกาสได้ไปอเมริกา อย่าลืมไป park นี้เราชอบมากกว่า park ดิสนีย์แลนด์ที่เป็น park หลักอีก อันนั้นอยู่ตรง Pixar Pier ที่มันเป็นแบบรถไฟเหาะสวยๆเลยอะเป็นจุดที่ถ่ายรูปสวยมากเราเสียดายมากตอนนั้นเราไปคนเดียว ก็เลยแบบไม่ได้ถ่ายรูปอะไรมากมาย ชอบ The Incredible อยู่แล้ว เพราะว่าคุณแม่ชอบมาก คุณแม่ก็เปิดให้ดูบ่อยมากตอนเด็กๆ ก็ไม่ได้คิดอะไรมากตอนดูตอนเด็กๆค่ะ ก็แค่ชอบอะไรชอบ Violet ชอบ Dash แต่พอโตมาแล้วแบบได้ดูอีกครั้งรู้สึกว่า setting สมัยนั้นน่าสนใจ เราเคยทำ thread เอาไว้ด้วยขาย thread ไปอ่านได้ถ้าใครยังไม่ได้อ่านแบบวิเคราะห์สถาปัตยกรรม แล้วรู้สึกว่าเฮเลนเป็นตัวละครที่น่าสนใจมากเลยนะ เขาเป็นผู้หญิงที่แบบ Empowering มากๆอะภาค 2 มันจะดูชัดกว่าใช่ไหมคะ แต่เราว่าภาค1 air time ของเขาก็เยอะพอๆกันเพราะเรื่องอะชื่อเรื่องอะมันไม่ใช่ Mr. Incredible แต่มันคือ The Incredible มันคือครอบครัวเราชอบที่เฮเลนแบบเออแล้วทำไมต้องปล่อยให้ผู้ชายกู้โลกอยู่คนเดียว ฉันก็กู้โลกได้ prove ให้เห็นว่าแบบเป็น strong independent woman เหมือนกัน สรุปคือไม่ได้พูดเรื่องตอนเจอเลย ก็ไม่มีอะไรมากเพราะว่าเขาเป็น fur character อะก็เลยไม่ได้พูดอะไรมากเดี๋ยวขอกอดเขาก็ให้กอดแล้วก็ชมว่าเขาหุ่นดี <laughs> แบบหุ่นดีจังเลยแบบชอบหุ่น you มาก อุ๊ย วูดดี้กับโบปี๊บตอนที่เราไปอ่ะมันเป็นช่วงที่ Toy Story 4 เข้าพอดี โบปี๊บก็เลยเป็นชุดเป็นแบบชุดนี้ คือตอนนั้นเราติด pin นะคะ เป็นลาย Buzz Lightyear แล้วเขาก็จะชี้ชี้ชี้ว่า เฮ้ย นี่มันบัสนี่นะ ที่เป็น cast member เขาก็ช่วย ว่าตัวละครพูดไม่ได้ เขาก็พยายามช่วยบิวอะไรเงี้ย เอ้ย ไปเจอบัสมาหรือยัง แล้วก็บอกว่าเจอมาแล้วเนี่ยบัสน่ารักมากเลย ฝากบอกด้วยนะว่าแบบ Sheriff วูดดี้กับโบปี๊บเนี่ยถามหาถึงอะไรเงี้ยแบบเออน่ารักช่วยกันดีมาก Oh my god ขอกรี๊ดดังๆ ตัวละครที่เราชอบที่สุดหรือเราจะเปลี่ยนชื่อเป็นนิก Queen นิก Queen จูดี้ Queen อะไรอย่างงี้ ชอบมาก นิกเป็นตัวละครที่เราชอบมาก ชอบที่สุดแล้วอะคือเรามั่นใจว่าใครดูซูโทเปียต้องแบบหลงเสน่ห์เขาเป็นคนมีเสน่ห์จริงๆ นิกอะเออ ใช่ไหม ทุกคนคิดอย่างนั้นใช่ไหมคะ ใช่ ตอนเราเจออะเราก็แบบ fangirling มากๆ คือตอนนั้นแบบติ่งแตกเข้าไปอะกอดจูดี้ใช่ป่ะ แต่พอกอดนิกก็คือแบบกอดไม่ปล่อย กอดแน่นมากแล้วแบบแล้วว่านิกดูออกว่าแบบเราชอบเขาแบบกอดแน่นไม่ปล่อยไม่ปล่อยแล้วจูดี้แบบ นี่พวกหล่อนจะกอดกันไปถึงไหน เราพูดว่าอยากเอาเขากลับบ้านแบบอยากกลับบ้านด้วยกันเถอะอะไรอย่างเงี้ยพูดกับนิกใช่ปะพูดทั้งกันทั้งคู่แหละ แต่ว่าเรามองไปที่นิกไง จูดี้ก็แบบฉันละอะไรเงี้ยฉันก็แบบอ๋อไม่ไม่อยู่ด้วยอยู่ด้วยอะไรเงี้ยนิกก็แบบดึงดึงเราไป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 กันเลย <laughs> อะไรเงี้ยน่ารักมาก อยากให้ทุกคนได้เจอนิกกับจูดี้อะ made my day มากๆจริงๆเราอาจจะเป็นเพราะเราชอบซูโทเปียแล้วก็ชอบทั้งสองคนอยู่แล้วด้วยมั้งสุดท้ายของคลิปนี้ดีกว่าทุกคน มันเยอะมากเลยทำหมดนี่ก็คงไม่ไหว ถ้าเกิดว่าทุกคนอยากดูต่อหรือว่าคิดว่ามันโอเคน่าสนใจก็บอกกันได้ค่ะ จะได้แบบว่ามาทำอีกเนาะดูอันสุดท้ายกันดีกว่า เขินบิด ได้กัปตันเมกา คนก่อนหน้าเราอะแบบว่าตลกมากกัปตันเดินมาหาใช่ป่ะแล้วคุณพี่เขาก็พูดว่า Hail Hydra แล้วกัปตันก็แบบ ลากคนนั้นอะไปอีกฝั่งหนึ่งของถนน แล้วก็ให้คุณพี่เขาหันหน้าเข้ากำแพงแบบห้ามหันมาแล้วแกก็แบบ อย่างเงี้ยก็พอถึงตาเราจำไม่ได้แล้วว่าถามว่าอะไรอะแบบตอนนั้นเขินมากอะ fangirl อีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็กอดกอดกันแน่นมาก ไม่รู้เขากอดเราได้ไหมแต่คือเขากล้ามเขาไม่ใช่กล้ามหรอกชุดเขาอะมันแดกมากแล้วก็บอกว่าล็อกเห็นปะเห็นเราตรงนี้ปะทุกคนคือเราโดนโล่เขาล็อกอยู่อะคือเราไม่รู้ว่าเขากอดเราหรือเขาจะแบบกำลังจะประทุษร้ายแล้ว แต่เราถามเขาถึงโทนี่กับบักกี้เราถามว่าแบบโทนี่เป็นยังไงบ้างเขาก็แบบโทนี่สบายดีนะอะไรเงี้ยเพราะตอนนั้นอะ Endgame ยังไม่ออกจะหลัง Civil War เฮ้ยหรือเปล่าจำไทม์ไลน์ผิดไม่แน่ใจแต่ถามไปว่าโทนี่เป็นไงบ้างแล้วก็ถามว่าบักกี้เป็นไงบ้างด้วย สบายดีทั้งคู่ พูดถึงโทนี่ก็จะมีความแบบ โทนี่จะมีความอีอะอีอะนิดนึงเขาในเรื่องเขาไม่คุยกันอยู่มันมีน้องคนนึงที่อยู่ก่อนหน้าเราใส่ชุดกัปตันอเมริกามาโหตั้งใจมาหาโดยเฉพาะเลยกัปตันน่ารักมากคุกเข่าลงไปแบบคุยด้วยเลยสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากเลยที่ดูจนถึงตอนนี้นะคะตอนที่เจอตัวละครมันน่ารักมากอะทุกคนเป็นแบบความแบบทรงจำที่ดีจริงๆถ้าเกิดว่าชอบอยากฟังเราเล่าต่อเมาต่อนะคะก็บอกกันมาได้แล้วก็กดไลค์หรือ subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยขอบคุณมากเลยนะคะปีใหม่แล้วเนาะอยากจะขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะคะนี่แบบว่าเพิ่งเริ่มต้นปีรู้สึกว่ายาวนานเนาะแต่คุณเก่งมากนะคะไม่มีอะไรที่คุณจะผ่านไปไม่ได้เชื่อเราขอให้ความฝันของคุณเป็นจริงแล้วก็ขอให้ได้กินข้าวอร่อยๆทุกวันเพราะว่าสำหรับเราการกินข้าวอร่อยๆคือหนึ่งในสิ่งที่ made my day <laughs> ขอให้ทุกคนที่มีฝัน keep going นะคะกับฝันของคุณสักวันขอให้มันเป็นจริงคนที่ตามหาฝันขอให้คุณหาฝันของคุณเจอที่ไม่มีฝันหรือไม่ได้อยากมีฝันขอให้มีในสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะขอบคุณนะคะที่ดูมาถึงตอนนี้อีกครั้งหนึ่งเอาไว้เจอกันคลิปหน้าเนาะเราจะลองหาอะไรทำใน YouTube บ้างเพราะว่าเทอมนี้เราเรียนน้อยด้วยแหละอยากลองทำอะไรใหม่ๆดูไว้เจอกันคลิปหน้านะคะบ๊ายบาย